สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สงสารน้องเสียแล้วยังโดนขุด ทนไม่ไหว พชร์ อานนท์สงสารแตงโมนิดาถูกขุดเละ แม้ไม่ได้อยู่บนโลกแล้ว นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วงหลังชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดานั้นสนิทสำหรับพชร์ อานนท์ก่อนหน้านี้แม้จะมีปัญหากัน แต่ต่อมาก็สามารถปรับความเข้าใจได้ ล่าสุดพชร์ อานนท์ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นข่าวของแตงโมที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ พชร์ อานนท์เผยว่าดูข่าวทุกวันยิ่งดูยิ่งไปกันใหญ่ รู้ๆกันอยู่ว่าเขาเป็นคนโกหกหลอกลวง ก็ยังเชื่อยังให้ค่ากัน เป็นอะไรกันไปหมดแล้ว น้องไปดีแล้วปล่อยน้องไปเถอะ จะขุดคุ้ยหาอะไรกัน ตอนนี้แตงโมเละไปหมดแล้ว อยากให้กระติกออกมาพูดความจริง ที่เขาออกมาพูดแล้วนี่ไง จริงไม่จริงก็รอให้ศาลตัดสิน คนอื่นที่ไม่ได้อยู่บนเรือ ก็ไม่เห็นมีหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันสักที นอกจากบอกว่าจะเอามาแฉ ผ่านไป 3 เดือนแล้ว ไหนล่ะ สงสารน้องถูกขุดคุยเรื่องไม่เป็นเรื่อง นอกเรื่องกันไปใหญ่ ความลับที่น้องไม่อยากให้ใครรู้ก็เอาออกมาพูดกัน จำคดีลุงพลไม่ได้เหรอ สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ สงสารแค่น้อง ฉันไม่ได้หิวแสง ตอนนี้ลดความอ้วนอยู่ ไม่ต้องการแสง ขนาดหิวข้าวยังไม่กินเลย แค่สงสัย หรือไม่ได้ ดูข่าวจนเอียน เปิดไปกี่ช่อง ก็เจอเหมือนตอนลุงพลเปี๊ยบเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ